รีวิวแวงซองกองปานี โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ในกิจล่าสุดเวอร์ชั่นเม็ดส้มเทรนตันไปเลยพี่น้อง สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านตอนรับสู่ช่องลุงต่ายสายบอลกันอีกคือเก่า และกระผมก็จะมารีวิวตัวที่ผมเพิ่งได้มาจากการเฟ้นหา ซี บี ตัวฮีโร่ตัวนี้นี่แหละนะครับ ค่าพลังก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อัพเม็ดส้มเทรนสามสิบ skill ที่สามที่ปลดล็อกมาผมก็อัพมาเป็น skill มงนั่นเอง เพราะว่าลูกกลางอากาศนี่คือจุดอ่อนของแวงซองกองปานีในทุกเวอร์ชั่นทุกการ์ดที่ผ่านมานะ เสียดายอย่างหนึ่งทำไมมันไม่ร้อยสิบห้าไปเลยวะทำไมต้องร้อยสิบสี่เหมือนคนขี้ไม่สุดอ่ะเหมือนมันกักกักอ่ะนี่ก็ค่าพลังที่บวกมาหลังจากอัพ skill มงเพิ่มเติมมานะครับ แล้วผมก็ขี้เกียจ refresh ใหม่ด้วยแหละ ไหนๆก็สุ่มมาได้แล้ว กูใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงนะมึงกว่าจะสุ่มมาเจอนึกออกไหม ไม่ได้ทำมาหาแดกกันสักทีมัวแต่สุ่มอยู่เนี่ย refresh อยู่เนี่ย หลังจากที่ไปจับลง rank ในโหมด Head to Head มานะ ประมาณ สิบ กว่าตา เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังแบบละเอียดเลยทีเดียว รีวิวแบบจริงใจ ไม่อวยไม่โลกสวย ไม่ดัดจริต และไม่สุภาพด้วยสัตว์ทำไมอ่ะอ่ะก่อนอื่นแวะดูไส้ในนิดนึงนะครับ มีหลายค่าพลังที่ทะลุ สองร้อย เลย โดยเฉพาะค่าพลังเกมรับเห็นไหม สองร้อยเจ็ด เรียกว่าเป็นตัวเลขที่สูงลิฟ full power บานเพอร์เวอร์อะไรขนาดนั้น ถ้านับแต่ตัวเลขค่าพลังนี่คือสวยเลย beautiful สัสๆแต่ทีนี้เวลาเล่นจริงกูบอกแล้วว่าอย่ายึดติดค่าพลังมาก คลิปนี้จะเป็นหนึ่งในเครื่องยืนยันเรื่องนั้น เพราะอะไรเดี๋ยวกูจะอธิบายให้ฟังนะ มาดูในส่วนของพลังแฝงกันก่อนนะครับเนี่ยบอกแล้วว่ากองปนีที่ผ่านมาในทุกๆการ์ดเนี่ยแกเป็นตัวชนชั้นดีในระดับหัวแถวของเกมนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะสาย pressing ไล่กดดันเนี่ยตอบโจทย์เลยแกดุดันโคตรๆอันนั้นในการ์ดที่ผ่านมานะในส่วนของราคาตลาดของแกในตอนนี้เนี่ยเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยอยู่ที่ สองพัน กว่า เอ็ม ซึ่งผมบอกก่อนเลยแม่งไม่คุ้มหรอกราคาเนี้ยสักพันกว่าโอเค สองพัน ไม่คุ้มเลย อยากรู้ว่าไม่คุ้มเพราะอะไรต้องฟังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังแบบละเอียดนะ สองพัน กว่าเนี่ยมึงไปซื้อเอียโร่ดีกว่า เชื่อกู ถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้วจะปิดคลิปไปเลยก็ไม่ว่ากัน เพราะหลายคนก็น่าจะรู้ผลแล้วนะ และก่อนที่จะไปฟังข้อดีข้อเสียก็อย่าลืมนะครับ ฝากไลค์ใจแชร์ sub ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลุงต่ายสายบอลได้ทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้เรื่อยๆนะจ๊ะนะจ๊ะใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากขอให้เปิดได้แต่ตัวดีๆ ส่วนใครที่เปิดได้ตัวดีแต่เสือกเอามาขิงกู ขอให้มึงเกลือทั้งชาติ ข้อหาทำให้กูอิจฉานะไอ้เหี้ยก็ในระหว่างที่พูดข้อดีข้อเสียเนี่ยก็จะให้ชมไฮไลท์ไปด้วยเลยนะครับ นี่เป็นไฮไลท์จากการลง rank สิบกว่านัดนะครับในทุกช็อตที่มีแวงซองกองปานีอยู่ในซีนทั้งซีนเข้าปะทะซีน ป้องกันยอดเยี่ยมซีนเหวอซีนว่าวกูเอาหมด งั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีของแวงซองกองปานีในโหมด H to H กันก่อนเลยเด้อ ข้อดีอันนี้แน่นอนครับ เข้าปะทะดีเข้าบอลดี และเข้าบอลแม่นระดับหนึ่งอะนะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าแกมี skill dive into tackle ด้วยแหละ และที่แกถูกอัปเกรดขึ้นมาจากการ์ดเก่าๆ คือแกป้องกันลูกโหม่งได้ดีมาก ปกติจุดอ่อนของแกก็คือลูกกลางอากาศนี่แหละนะครับ ก็ต่อให้แกจะสูง ร้อยเก้าสิบ แต่ว่าทุกการ์ดทุกปีที่ผ่านมาเนี่ย แกจะโหม่งบอลเหี้ยมาตลอดขนาดเมาดินี่ บาซายี่เงี้ยสูงแค่ ร้อยแปดสิบหก ยังโหม่งบอลดีกว่าแกเลยคานาวาโร่เงี้ยเตี้ยเป็นลูกหมาเลยแต่ว่าโหม่งบอลดีกว่ากองปานีเยอะเลยอะแต่พอมาเป็นกองปานีเวอร์ชั่นเนี้ยแม่งโหม่งโคตรดีอาจจะเป็นเพราะว่า skill ที่สามที่กูปลดล็อกมาเนี่ยกูอัพโหม่งด้วยมั้งน่าจะเกี่ยวกันอยู่นะกูก็ยังไม่เคยลองตอนยังไม่อัพโหม่งซะด้วยอ่ะในระหว่างนี้เดี๋ยวก็ดูไฮไลท์กันไปด้วยเลยนะครับก็อย่างที่ว่าแหละมงดีผิดปกตินะครับมงดีกว่าทุกเวอร์ชั่นปกติจะเป็นสายชนคล้ายๆคานาวาโลมาลดินี่อะไรเงี้ยแต่การ์ดนี้เสือกมงดีเฉยในเรื่องของความเร็วเนี่ยคือเยี่ยมเลยนะใช้ได้เลยมีความเร็วที่สามารถวิ่งไล่ตัวเร็วๆเนี่ยไหวอยู่ความคล่องตัวก็ประมาณนึงถ้าโดน skill หลบไปก็พลิกตัววิ่งไล่ตามเขาอ่ะพอได้ไม่ค่อยจะเทอะทะเท่าไหร่นะครับก็สมส่วนตามความสูงแหละยิ่งถ้าคนที่คุมกองหลังเก่งๆก็ไม่มีปัญหาอะไรครับสำหรับกูข้อดีแม่งมีแค่นั้นแหละมาถึงข้อเสียกันบ้างและจะยาวหน่อยนะมึงยาวจนแปลกใจเลยแหละเนี่ยเห็นไหมข้อดีที่เห็นก็คือตัดบอลกลางอากาศดีๆเห็นไหมเข้าสู่ข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียข้อแรกคือหลุดตำแหน่งโคตรบ่อยอันนี้ต้องระวังให้มากบังคับดีๆนะมึงถ้าปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยเซอร์ปล่อยจอยให้มันยืนตำแหน่งเองเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาโดยเฉพาะลูกที่โดนสวนกลับไอ้กองปานีนี่ก็เติมจนเพลินเหมือนตัวจริงอ่ะตัวจริงเน้นบุกไงทำทีมก็เน้นแผนการเล่นแบบบุกแหลกอะไรเงี้ย เอ ไอ ในเกมทั้งที่ตัวเองเป็นกองหลังแม่งก็เสือกชอบบุกแหลกจนลืมกับตำแหน่งตัวเองหลายรอบเลยเป็นบ่อยมากแล้วก็เคลียร์บอลไม่ขาดในหลายจังหวะนะแย่งบอลเขามาได้ก็เสือกโดนแย่งกลับบ่อยมากอันนี้กูไม่เข้าใจเลยความแข็งแกร่งก็กลางๆโดนกองหน้าเบียดแย่งบอลคืนบ่อยชิบหายบังบอลไม่ดีเลยอ่ะและ เอ ไอ อ่ะนะมันแทบจะไม่ค่อยช่วยเข้าบอลให้เลยอ่ะต้องกดเข้าบอลเองอะไรอย่างเงี้ยขนาดว่ากดเรียกกองหลังที่สองบางทีก็เว้าก็วืดบ่อย เอ ไอ เกมรับนี่แม่งไม่ฉลาดเลยเข้าขั้นแบบควายเลยแหละในหลายจังหวะด้วยนะมึงสำหรับสายที่ชอบกดให้กองหลังเนี่ยถอยหลังจ็อกกิ้งเนี่ยอันเนี้ยคือเป็นปัญหาเลยมึงมันไม่ค่อยจะจิ้มบอลให้อันนี้งงว่าเป็นเพราะอะไรไม่เข้าใจเหมือนกันกูเสียดาย ซี บี ตัวชนตัวเก่ากูมากอีบันโคโดบ้าแม่งเก่งกว่านี้อีกไอตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง จากกิจฟุตตี้เวิร์ดอ่ะอีบันโคโดบ้าเก่งกว่าชัดเจนหรือว่า กองปานียังไม่ปรับ เอ ไอ อันนี้ไม่รู้จริงๆ แต่ณขนาดเนี้ยขณะที่กำลังตัดคลิปอยู่เนี่ย เอ ไอ ไม่สู้คอนโดบ้าไม่สู้คานาวาโร่ร้อยเก้าไม่สู้มาลดินี่ร้อยเจ็ดเลยด้วย แต่ถ้าจะถามว่าตัวนี้กับเฟอร์นันโดเอียโร่ร้อยสิบสี่ใครเก่งกว่ากูตอบให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้ขี้ตีนเฟอร์นันโดเอียโร่เลยไอตัวที่ โอ วี อาร์ ร้อยสิบสี่ เท่ากันน่ะเอียโร่อ่ะฉะนั้นไม่ต้องถามนะว่าใครเก่งกว่ากูตอบให้แล้วแบบชัดๆเนี่ยแล้วดูจังหวะเนี้ยกูคุมให้มันถอยหลังจิ้มบอลให้ก็จิ้มบอลว่าวแล้วก็เสียประตูกูพูดผิดตรงไหนล่ะบอกแล้วว่าต่อให้คุมให้มันถอยหลังเนี่ยมันก็จิ้มบอลไม่ดีเห็นไหมจิ้มบอลว่าวด้วยปกติแล้วว่าตัวที่ โอ วี อาร์ สูงๆณขนาดนั้นน่ะมันไม่พลาดอย่างเงี้ยไม่พลาดง่ายๆว่าวๆวืดๆแบบนี้หรอกแม่งว่าวโคตรบ่อย เอ ไอ เกมรับแม่งไม่สมกับเป็น ซี บี โอ วี อาร์ ร้อยสิบสี่ ตอนนี้เลยสัตว์กูฟันธงว่าคอนโดบ้าร้อยสิบสองเก่งกว่าเฮียนี่แน่นอนสำหรับในสายเดียวกันไอ้นั่นตัวเตี้ยๆแต่ว่าเคลียร์ขาดหมดอ่ะอุ่นใจกว่านี้แน่นอน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะกูจะ refresh ไอเวนนี่ทิ้งและเรียกคืนคอนโดบ้าร้อยสิบสองกูกลับมาสู่ทีมเหมือนเดิมเอา หนึ่งหมื่น แต้มเสาะหากูคืนมานะไอ้เฮียได้ปะวะ อี เอ โดยรวมนะสำหรับกูนะคือยังบ่ผ่านอย่างแรงถ้าเทียบกับ โอ วี อาร์ และชื่อชั้นที่ผ่านมามันบ่จริงมันบ่ใช่มันบ่แม่นบ่ถูกต้องเลยไม่แนะนำอย่างแรงถ้าใครชอบเป็นการส่วนตัวก็แล้วแต่มึงจะเล่นแต่ใครที่กำลังหาตัวใช้งานไอเวนนี่ยังไม่ใช่ตัวนั้นแน่นอนไม่ได้แบกแผงเกมรับขนาดนั้นเลยมันทำให้ยับสตัมกูเนี่ยดูเป็นพระเอกไปเลยใครที่สุ่มเจอในหน้าเสาะหานะมึง refresh ให้ไวเอาตัวใหม่ดีกว่ายอมเสียแต้มเสาะหาเพิ่มดีกว่าเสียความรู้สึกเหมือนที่กูกำลังเป็นอยู่เนี่ยเห็นไหมขนาดแย่งบอลเขามาได้ก็โดนแย่งคืนโดนกระแทกล้มหัวทิ่มหัวตำเสียผู้เสียคนเสียหมาไปเลยถ้า refresh ได้เอาตัวใหม่เถอะเชื่อกูกูเตือนด้วยความหวังดีณขนาดนี้เนี่ยมันคือตัว ซี บี โอ วี อาร์ ร้อยสิบสี่ ที่เฮี้ยมากไม่สมกับความเป็นตัวฮีโร่เลยว่ะแต่ถ้าคิดในแง่ดีก็ อี เอ อาจจะยังไม่ปรับ เอ ไอ เกมรับก็ได้ฮะใครจะไปรู้อาจจะต้องดูกันยาวๆแต่ณขนาดนี้พี่ไม่ปลื้มอ่ะน้องไม่ผ่าน นอกจากจะแต้มเสาะหาแล้วแลกแต้มจิ๊กซอก็ไม่คุ้มด้วยนะลืมบอกไปนะ อ่ะก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวแวงซองกองปานีในโหมด เอช ทู เอช ก็ขออนุญาตสรุปคะแนนความสามารถหลังจากที่เล่นมาสิบกว่าตาเลยแล้วกันนะครับคะแนนความสามารถของแวงซองกองปานีในโหมด เอช ทู เอช ผมขอให้ไปที่เจ็ดเต็มสิบพอและเป็นเจ็ดที่กูไม่เต็มใจด้วยกูให้ หกจุดแปด พออ่ะ หกจุดแปด เต็มสิบแค่นั้นแหละ อ่ะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้มีความคิดเห็นยังไง เห็นด้วยเห็นต่างยังไงก็เม้นมาพูดคุยกันหน่อยเด้อหรือถ้าอยากรู้ว่าโหมดเมเนเก่งไหมถ้าคลิปนี้ครบหนึ่งร้อยไลค์เดี๋ยวจัดให้แน่นอนในโหมด Manager